ให้จำไว้นะครับ เวลาที่เราทำบุญเนี่ยเคล็ดลับสำคัญ โดยเฉพาะผู้สูงอายุให้จำดีๆ คุณต้องจำก้อนความรู้สึกเอาไว้ สมมติว่ามีเงินอยู่100 20 บาท เรากำลังจะหยอดเงินในตู้ในโบสถ์หรือว่ากำลังจะทำกฐินพระป่าอะไรก็แล้วแต่ ให้เราน้อมระลึก บทสวดอะไรไม่สำคัญ บทสวดเนี่ยเป็นแค่สิ่งที่เป็นเครื่องมือ สำคัญที่ความรู้สึก เช่น เราทำบุญช่วยสร้างเจดีย์เรามีเงินอยู่100 50 บาท 20 บาท เราจะทำบุญเจดีย์ เราไม่ต้องไปคิดว่าขอให้บุญนี้ให้ลูกไปเป็นเทวดาอะไรไม่ต้อง เพราะตรงนี้มันได้อัตโนมัติอยู่แล้ว ไม่ต้องไปทำบุญด้วยความโลภ ถ้าเราคิดว่าขอให้เงินจำนวนนี้มีเราลงทุน100นี่เราจะเป็นเทวดา อย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ ถ้าคิดอย่างนั้นมันจะเป็นการทำบุญด้วยความโลภ ให้เราถือแบงค์เราเนี่ยนะครับ แล้วก็กำหนด ถึงความสงบ ถึงความสุข รู้สึกดีๆ มีสมาธิ แล้วก็ให้คิดว่าเงินจำนวนนี้ เราจะทำบุญเพื่อให้เรารู้จักสละละวาง ทำเพื่อผู้อื่นเขาบ้าง ทำเพื่อพระพุทธศาสนาบ้าง ทำเพื่อชาวบ้านในหมู่บ้านบ้าง เงินจำนวนนี้ ฉันจะสละมันให้กับคนอื่น เงินจำนวนนี้ฉันหามาด้วยความยากลำบากเหนื่อย แต่ไม่เป็นไร ฉันจะสละมันให้คนอื่น ให้พระพุทธศาสนา ให้หมู่บ้านของเรา นะครับ ให้ชุมชนของเรา แล้วเวลาที่คุณทำบุญไป ให้คุณจินตนาการต่อว่าเนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ย สมมติว่าคุณทำบุญสร้างเจดีย์ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีคนมากราบไหว้เจดีย์ เขามีความทุกข์มาเนี่ย เขาก็มาไหว้เจดีย์ เขาก็เกิดความสุขขึ้นมา เขาไม่มีหวังในชีวิต เขามาไหว้เจดีย์ เขาเกิดความหวัง เกิดกำลังใจในการใช้ชีวิต นะครับ พระสงฆ์ต่างๆ มาไหว้เจดีย์ เกิดกำลังใจไปปฏิบัติธรรม ขูดเกลาตนเอง อีกวันหนึ่งอาจจะ 1,000 ปีผ่านไป เจดีย์นี้ก็ยังอยู่ เราตายไปแล้ว แต่เจดีย์นี้ก็ยังอยู่ เป็นที่พึ่ง ของคนสัตว์ทั้งหลาย เวลาที่คนมีธรรมะ ถามว่าโลกใบนี้มันจะดีขึ้นไหมครับ ถ้าธรรมะยังอยู่โลกมันก็ดีขึ้น สัตว์ก็ถูกเบียดเบียนน้อยลงถูกไหมครับ เพราะว่าเขามีจิตใจที่ดีเมตตากรุณา เพราะฉะนั้นการที่เราสร้างเจดีย์หนึ่งเจดีย์ ไม่ใช่แค่วัตถุ แต่มันเป็นสิ่งที่เป็นวัตถุซึ่งเหนี่ยวนำจิตใจผู้อื่นให้เกิดความอ่อนโยน เนี่ย เรากำลังจะทำสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ มีจิตที่เป็นสมาธิ แล้วก็ จดจำบุญกุศลนั้นนี้ไว้ ให้ทุกคนทำแบบนี้นะครับ เวลาที่ลูกหลานเราสมมติว่าเรามีลูกหลานเป็นแพทย์เป็นพยาบาล เป็นคนทำงานเลยโรงพยาบาลเขาบอกว่านี่เดี๋ยวมีการสร้างตึกโรงพยาบาลนะ เราทำกับเขา จำนวนเงินไม่สำคัญ การขอเพื่อตนเองไม่สำคัญเพราะมันได้อยู่แล้ว ขอเพื่อตัวเองไม่ต้องขอนะครับไม่ต้องขอว่าทำบุญแล้วขอให้ลูกเฮงๆรวยๆไม่ต้อง เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเหมือนเราทำบุญด้วยความโลภ บุญเนี่ยแปลว่าชำระนะครับแปลว่าชำระให้เย็น การที่เราจะชำระให้เย็นเนี่ยเราต้องมีการสละออก ถ้าเราทำบุญเพื่อหวังจะได้นี่ยังไม่เรียกว่าทำบุญ เรียกว่าทำบุญหวังผลนะครับทำบุญหวังผลเนี่ยยังไม่ใช่การทำบุญที่แท้จริงอานิสงส์นี่มันได้อยู่แล้วไม่ต้องไปขอ ทำบุญแล้วก็ ตั้งจิตว่า สิ่งนี้เราทำเพื่อผู้อื่น แล้วจินตนาการว่าสิ่งนี้เมื่อสิ่งนี้เสร็จสิ้น ผู้อื่นเขาได้ประโยชน์ แล้วเกิดความรู้สึกอิ่มใจ เราทำอย่างนี้ได้ตลอดเวลานะครับ คำถามคือสมมุติว่าเราทำบุญหรือเราช่วยคนวันนี้ หรือช่วยนำเงินไปช่วยสร้างโรงพยาบาลวันนี้ไปซื้อเครื่องมือการแพทย์วันนี้ไปสร้างเจดีย์วันนี้ นำเงินไป บำรุง นะครับพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในวันนี้ ถามคือเราคิดซ้ำได้ไหมครับ คิดซ้ำให้มันมีความสุขได้ไหม คิดซ้ำให้มันเกิดเป็นบุญ ให้จิตใจมีความสุขได้ไหมครับ ได้นะครับ ทำแค่ครั้งเดียวแต่คุณคิดไปได้เรื่อยๆมันเหมือนความทุกข์อะเรื่องในอดีต มีกี่เรื่องครับที่เราคิดซ้ำแล้วมันเกิดความทุกข์มีไหม อดีตผ่านมาตั้งเยอะทำพลาดไปแล้วนานแล้วแล้วเราคิดซ้ำคิดซ้ำมันก็ทุกข์ซ้ำถูกไหมครับ บุญเหมือนกัน ทำไมเราคิดซ้ำเรื่องมีความทุกข์เราคิดซ้ำได้ คิดซ้ำเรื่องที่เป็นบุญทำไมเราไม่คิดซ้ำถูกไหมครับบางทีคนก็แปลกๆนะครับผมว่า คิดให้ตัวเองทุกข์นี่คิดได้แต่คิดให้ตัวเองมีความสุขนี่ไม่คิด เพราะฉะนั้นให้จำไว้นะครับว่า เวลาเราสร้างบุญกุศล เราคิดซ้ำได้ แล้วก็ควรจะคิดซ้ำ จดจำความรู้สึกนั้นไว้เวลาทำเนี่ย เวลาเราทำอานาปานสติ เกิดความรู้สึกสงบ จำความรู้สึกสงบ เวลาที่อยู่ว่างๆนึกถึงความรู้สึกนี้ เรามาทำบุญสร้างพระประธานจำ อย่ามัวแต่สนุกสนานอย่ามัวแต่คุยกัน ตั้งใจทำเพื่อจะจำความรู้สึกนั่นน่ะคือการจำบุญ จำความรู้สึกปิติอิ่มเอม ความสุขความสบายใจความสงบ เนี่ยพวกนี้ครับคือก้อนของบุญ พระพุทธองค์ท่านบอกว่าบุญเนี่ยนะครับจะชำระจิตให้เกิดความสุขเกิดความสงบเย็น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำสิ่งใดๆแล้วเกิดความสงบเย็น นั่นคือการทำบุญ สมมุติว่าเรา ไหว้พระแล้วเราขอให้เราร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีขอให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่แบบนี้เรียกทำบุญไหมครับ แบบนี้ไม่ได้ทำบุญ แบบนี้เขาเรียกทำธุรกิจ แต่เป็นการทำธุรกิจกับระบบกรรม คือเราฉลาดจริงๆเราโลภกว่านักธุรกิจอีกนะ นักธุรกิจนี่เขาลงทุนไป100เขาอย่างมากเขาอยากได้กำไรสักอีก100คือทำอาหารมาต้นทุน50 บาท ขายมันสัก100เอากำไรเท่าตัว แต่ของเรานี่ลงทุนทำบุญ20 บาท เราหวังรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งนี่กี่เท่าตัว เรานี่ค้ากำไรยิ่งกว่าหน้าเลือดยิ่งกว่านักธุรกิจ ที่หน้าเลือดอีกนะนักธุรกิจดีๆก็มีนะครับ ไม่ได้บอกมีแต่หน้าเลือด เพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรบุญคือการสละละวาง สิ่งใดที่ทำ แล้วสละละวางนั่นเรียกว่าเป็นบุญ